280 สกวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ละอะไรได้ด้วยการเห็นทุกข์ ปรวาทีตอบว่า ละกามราคะอย่างหยาบ พยาบาทอย่างหยาบ และบรรดากิเลสพวกเดียวกันส่วนหนึ่งได้ สกวาทีถามว่า บุคคลเป็นพระสกทาคามีแต่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งไม่เป็นพระสกทาคามี ส่วนหนึ่งบรรลุได้เฉพาะถึงทับทำให้แจ้ง เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยกายซึ่งสกทาคามิผลอยู่ แต่อีกส่วนหนึ่งไม่ถูกต้องด้วยกายซึ่งสกทาคามิผลอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ละอะไรได้ด้วยการเห็นสมุทัย ปรวาทีตอบว่า ละกามราคะอย่างหยาบ พยาบาทอย่างหยาบ และบรรดากิเลสพวกเดียวกันส่วนหนึ่งได้ สกวาทีถามว่า บุคคลเป็นพระสกทาคามีแต่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งไม่เป็นพระสกทาคามี ส่วนหนึ่งบรรลุได้เฉพาะถึงทับทำให้แจ้ง เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยกายซึ่งสกทาคามิผลอยู่ แต่อีกส่วนหนึ่งไม่ถูกต้องด้วยกายซึ่งสกทาคามิผลอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ละอะไรได้ด้วยการเห็นนิโรธ ปรวาทีตอบว่า ละพยาบาทอย่างหยาบ และบรรดากิเลสพวกเดียวกันส่วนหนึ่งได้ สกวาทีถามว่า บุคคลเป็นพระสกทาคามีแต่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งไม่เป็นพระสกทาคามี ส่วนหนึ่งบรรลุได้เฉพาะถึงทับทำให้แจ้ง เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยกายซึ่งสกทาคามิผลอยู่ แต่อีกส่วนหนึ่งไม่ถูกต้องด้วยกายซึ่งสกทาคามิผลอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น สกวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ละอะไรได้ด้วยการเห็นมรรค ปรวาทีตอบว่า เห็นพยาบาทอย่างหยาบ และบรรดากิเลสพวกเดียวกันได้ สกวาทีถามว่า บุคคลเป็นพระสกทาคามีแต่ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งไม่เป็นพระสกทาคามี ส่วนหนึ่งบรรลุ ได้เฉพาะ ถึงทับ ทำให้แจ้ง เข้าถึงอยู่ ถูกต้องด้วยกายซึ่งสกทาคามิผลอยู่ แต่อีกส่วนหนึ่งไม่ถูกต้องด้วยกายซึ่งสกทาคามิผลอยู่หรือ ปรวาทีตอบว่าไม่พึงกล่าวอย่างนั้น